สวัสดีค่ะ อยู่กับนุ่นนะคะ แล้วก็
อหย่างวะนี่
เสี่ยอู๊ดในช่องหมูนุ่น Channel
อย่าอย่าอย่ากดตีนอีก
วันนี้นะคะ เรามีภารกิจไปหลายที่มาก วันนี้จะเป็นการ
แกะพวกมันได้ออกเนี่ยนี่เกสรมันหลุด
แป๊บหนึ่งถ่ายคลิปก่อนได้ไหม อันนี้จะแบบประมาณว่าเป็นแบบเดทแรกนะคะ ของหนุ่มสาว เราจะเริ่มจีบกันใหม่
อืม
หรือเปล่า ยังไม่ได้ขาดเข็มขัดนะครับ แล้วก็ข้างหลังรถก็จะมียางสี่เส้นนะคะ เอาไปส่ง แล้ววันนี้เราก็จะไปเยี่ยมเจ้าร้อยท่อด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ภารกิจเยอะเกินไม่รู้ว่าวันหนึ่งจะพอหรือเปล่า ใช่ไหมคะ ที่แรกมัน
ตอนแรกต้องกลับมาบ้านไอ้ม่อนอีก
ที่แรกมันใส่เสื้อสีเขียวได้ล่ะแล้วเพิ่นดูมันละ
เฮ้ยหัดอิงติงเนาะ
หัดอิงติงเพิ่นอยากมันกินได้บ่หลายเดี๋ยวจะต้องพาไปตัดผมด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนคนป่าเข้าไปทุกทีแล้วนี่ค่ะ กลับมาก็ไม่เคยได้อยู่บ้านรออย่างเดียว ช่วงนี้ก็จะลงคลิปแบบหายๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฝึกงานเนาะ นี่ เอายางไปส่ง แล้วก็เราก็จะไปทำธุระกันที่เมืองนิดหน่อยนะคะแค่สิ่งอะสิ่งโพดโหลดก็โหลดโพดโหลดจนว่าขับสิบ่ได้ค่ะ ขูดไปเบิด ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลอบ้านกวด ว่าจะมาต่อพรบต่อร้อยท่อนะคะ รายรับไม่มีค่ะ มีแต่รายจ่าย เข้ามาดูคลิปเยอะๆนะคะ จะได้ช่วย support ก็รอบันนี้ละเนาะเป้าหมายต่อไปคืออะไรคะ
กินข้าวมาตัดผมก่อน
กินเขาก็ต้องเนาะหิวเขาแล้วตะเลิดตะเลิด วันนี้เราจะมาเดทกัน <laughs> ที่ร้านส้มตำ
โอ้โอ้บ่เปิด
ร้านส้มตำไก่ย่างวิเชียรมันปิดเหรอ
นะ สมน้ำหนา
กำอดค่ะ ไปตัดผมค่ะ
ตอนนี้นะครับก็อะไรนะเจพามาเลี้ยงอาหารเช้าครับ
เร็ว สเต็กไหม
ได้เหรอ กินข้าวดีกว่า
อืม อยากกินแบบต้มต้ม ไหน เอาปะ เอาต้มแซ่บกระดูกหมูปะ
เอา
เอาต้มแซ่บกระดูกหมูหรือว่าเอา
อิหยังตีนนั่น เนี่ย
ต้มแซ่บกระดูกหมูหรือต้มยำนะหรือต้มยำกุ้ง
เอาต้มแซ่บกระดูกหมูดีกว่า อืมอืมอืม
อ๋อ นี่ค่ะอาหารอย่างแรกมาแล้วนะจ๊ะ ต้มเป็นอืม ต้มยำ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
ของโปรดของข้า
อะไรนะ อะไรนะ
ของโปรดของข้า
ดูควันดีน่ากินมากเลย ร้านอยู่ที่บ้านกวนนะคะทุกคนร้านชื่อว่าร้านพรมทองนะคะ มาซิมเบิงเดอร์ โซยค่ะ อันนี้เสือหมูดอเอ่ม ข้าวหมูทอดกระเทียม มาแล้ว
ไม่กินข้าวเหรอครับ
ไม่กินค่ะ เป็นลูกฝรั่งค่ะ
ได้สั่งอะไรอีกไหมเนี่ย
ไม่แค่นี้แหละสามอย่าง นะคะทุกคนกินข้าวกันนะ นี่นะคะก็หลังจากที่เราไปหาเจ้าสุดหล่อมาแล้วเนาะเราก็มากินข้าวกันนะคะที่ อาราวนะคะ นี่ เป็นหมูจุ่ม น่ากินมากเลยเนาะ แล้วก็ นี่ครับได้น้ำคันนะครับ อร่อยมาก ดูคุณเขาตักมา
อะไร
วันนี้ใครเลี้ยงอ่ะ ใครเป็นเจ้ามือ
มาเลี้ยงเอง
อาเซีย อาเซียเลี้ยงค่ะวันนี้ ก็มันมีของหวานด้วยใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่อยากกินของคาวเลยกินของหวานก่อน แกงตาลุกครับ
ไม่ใช่
แต่ว่าร้อนมากอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีแอร์นะครับ ใช่ไหม โอเคค่ะ เดี๋ยวให้คุณเขาเก็บก่อน นี่ค่ะ มีนุ่นสั่งอันนี้ด้วยตำข้าวโพดนะคะ มันเป็นยังไงคะ ไปค่ะทุกคนกินก่อนนะ เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ได้ไหม
แบบ
อันนี้คือจุ่มเพื่อกี่นาที
อืม
จุ่มกี่นาที
อะไรนะ
จุ่มกี่นาที
ไม่เข้าใจ
ต้องจุ่มนานแค่ไหนถึงจะอิ่ม
ไม่รู้
เอสซื่อๆไม่ได้ละ โอ้โหทุกคนเดี๋ยวกินให้ดูแบบเน้นๆเลย ว้าว ไปค่ะทุกคน ขอกินก่อนนะ นี่ค่ะ เราเพิ่งไปดูหนังกันมานะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย แต่ว่ามีคนนอนหลับไปครึ่งเรื่อง <laughs> หันมาอีกที ซบแล้วครับ ซบไหลแล้วหลับปุ๋ยเลยครับ ไม่ได้สนใจเสียงจะดังแค่ไหนผมก็นอนได้ครับ เราไปดู เอ่อ เราดูเรื่องอะไรนะ ก็อดซิลล่าปะทะคองนะคะ
ก็ซิล่าปะทะของ
ก็เธอให้กี่คะแนนนะ
หืม
ให้กี่คะแนนเต็มสิบ
ก็สนุกอยู่
นุ่นให้แปดเต็มสิบอะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับ ยังไม่กลับหรอก
นี่ไม่สอบ
ไปซื้อดินสอ เขียนคัสซีแล้วก็ ไป หารถต่อ ฝั่งนู้น รถเราอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่หรอ
อืม
เดินกลับรถกลับรถ ก็สนุกอยู่นะคะ แต่ว่าเสี่ยหมูอ่ะหลับไปครึ่งเรื่อง แล้วก็ตื่นมาตอนที่มันต่อสู้กันกับ ก็อดซิลล่าพอดี <laughs> มีหลายพี่น้อง ไปจ้า เลาะจนค่ำนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วแหละ นี่ค่ะ <laughs> จากจากทวีกิจเมื่อกี้ก็แวะไทยวัสดุแล้วก็ต้องมาที่ โรบินสันอีกค่ะ มาจ่ายหนี้ตามกฎหมายนะคะ ดู ก็ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปหาเจ้าร้อยท่ออีกไปขูดเลขคัสซีรถ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เที่ยวทั้งวัน จนหัวหมุน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นุ่นกับเสี่ยหมูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> รีบรีบเข้าแล้วนะคะ ไปละทุกคน บ๊ายบายค่ะ